แนะนำรถหนึ่งคันนะครับที่ร้านเป็น Toyota Sienta รุ่นท็อป หนึ่งจุด ห้า วี มาดูรอบๆกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีตรงนี้ก็จะเรียกกันว่าสีขาว Super White มาดูรอบๆกันเลยครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ไม่เคยทำสีเลย เราเอาเครื่องที่ร้านเนี่ยเช็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีสวยรถสภาพดีมากๆ จุดเด่นของรถคันนี้เลยนะฮะก็คือประตูสไลด์ข้างแบบอัตโนมัติทั้งสองข้างเลยนะครับ ขึ้นลงเนี่ยง่ายมากเหมาะสำหรับครอบครัว เด็กๆผู้สูงอายุนั่งกันสบายเลย รถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมนี่นะครับด้านหลังมีเจ็ดที่นั่ง หรือจะพับเบาะด้านหลังให้เป็นพื้นที่เก็บของก็ได้ครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดนะ ผมว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัว ครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งนะ มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก มีอาจจะมีคุณปู่คุณย่า นั่งไปเที่ยวกัน มีระบบ Smart Entry นะครับ แค่มีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ เปิดประตูไม่ต้องใช้กุญแจเลย แค่ติดแค่นี้ก็เปิดประตูได้เลย ถ้าจะล็อกประตูก็แค่กดตรงนี้ครับ ประตูก็จะล็อกให้เอง กระจกข้างปิดนะครับ มี Push Start ให้นะครับ ควบคุมประตูสไลด์ด้านซ้ายด้านขวาจากตรงนี้ก็ได้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ มีกล้องถอยหลัง ใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องถอยหลังก็ขึ้นมาเลย แอร์ออโต้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มีติดกล้องข้างหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกเรื่องเลยที่ผมชอบเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับ คือด้านหลังเนี่ยมีจอเอาไว้ดูหนังดู ดี วี ดี ได้นะ สมาชิกครอบครัวคุณน่าจะถูกใจนะครับ ปัจจุบันรถคันนี้เนี่ยมาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ แต่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าในมือผมนี่ ผมมีประวัติของรถคันนี้ตั้งแต่ออกป้ายแดงจนล่าสุดเลยครับผม เข้าศูนย์ทุกระยะดูแลโดยศูนย์โตโยต้าไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพของรถคันนี้เลยครับผม ถึงแม้ไมล์จะเยอะนะ แต่ซ่อมบำรุงมาแน่นขนาดนี้เนี่ยขับต่อได้สบายๆเลยครับ มาดูราคากันครับผม รถคันนี้นะครับ ราคาหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ภายในวันนี้นะครับ ลดราคาลงไปเหลือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ผ่อน หกพัน นิดๆเท่านั้นเอง ใครสนใจทักมาหาผมที่ร้านได้เลยนะครับ